จากเรื่องราวของชาวจีนนะคะมาถึงเรื่องราวของความรักกันบ้างค่ะก็แหมใกล้เทศกาลแห่งความรักแล้วนี่คะดิฉันก็เลยหยิบหนังสือที่เกี่ยวข้องกับความรักมาฝากคุณผู้ชมค่ะรักเราให้เท่าเขานะคะหนังสือที่บอกว่าไม่ว่าจะรักใครก็อย่าหมดรักตัวเองค่ะเล่มนี้เขียนโดยดีเจนภาพรค่ะ อย่าให้คำว่ารักตัวเองก้องดังในวันที่เขาไม่รักเราแล้วเราสามารถรักตัวเองไปพร้อมๆกับรักเขาหรืออย่างแย่ที่สุดรักตัวเราให้ได้ครึ่งหนึ่งที่รักเขารักของเราก็จะทำร้ายตัวเองได้น้อยลงแล้ว รักเราให้เท่าเขาผลงานการเขียนเล่มล่าสุดของดีเจพี่อ้อยนภาพรที่นำเอาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความรักจากประสบการณ์ของการเป็นดีเจ มาถ่ายทอดให้ผู้อ่านได้ฟังสำหรับเนื้อหาในเล่มนี้ก็จะถ่ายทอดในมุมของการรักคนอื่นให้เท่ากับรักตัวเองรักคนอื่นอย่างไรไม่ให้เจ็บปวดและรักตัวเราเองอย่างไรให้มีความสุขหลากหลายเรื่องราวที่ผู้ฟังทางสถานีวิทยุโทรมาปรึกษาพี่อ้อยในรายการเกี่ยวกับข้อผิดพลาดของความรักในแง่มุมต่างๆพี่อ้อยได้นำส่วนหนึ่งมาถ่ายทอดไว้ในหนังสือเล่มนี้เช่นรักตัวเองต้องทำอย่างไรแบบไหนถึงจะเรียกว่ารักแท้เกิดเป็นผู้หญิงอย่าใจกล้าหรือท้าทายกับผู้ชายมากเกินไปการเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขารักมันจะทำได้ยาวนานแค่ไหนมือใหม่หัดรักต้องทำอย่างไรข้อคิดแง่มุมดีๆจากพี่อ้อยมีให้คุณผู้อ่านได้ลองนำไปคิดทบทวนไตร่ตรองและพิจารณาค่ะว่าการรักตัวเองต้องไม่เกิดตอนที่เขาหมดรักเราแล้วค่ะ